ถ้าเราไปที่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้เนี่ยอุณหภูมิเนี่ยของบรรยากาศเนี่ยนะคะมันสูงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย5 องศาแล้วนะคะแทบจะไม่เห็นน้ำแข็งอยู่เลยจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้มันควรที่จะเกิดขึ้นอีก100 ปีข้างหน้าเราจะหยุดโลกร้อนได้หรือเปล่า หลายๆคนสงสัยใช่ไหมคะว่าถ้าอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยของโลกแล้วมันจะมีผลกระทบต่อเราหรือเปล่าจริงๆมีนะคะเพราะว่าอย่างแรกเวลาโลกมันร้อนมันไม่ได้ร้อนแค่จุดๆเดียวมันร้อนไปทั่วเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเคสนี้เขามีความร้อนที่ฟลอริดาประเทศไทยเราจริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้รับความร้อนนี่เยอะมากเหมือนกันแต่เผอิญประเทศเราเป็นประเทศที่ เราทนร้อนได้อะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่แต่แน่นอนพวกสิ่งมีชีวิตในทะเลเหมือนกันเขาเองเขาก็ได้รับผลกระทบตรงนั้นเหมือนกันแต่เผอิญพอในบ้านเราเนี่ยพวกนี้เขาทนความร้อนได้พอสมควรเราก็เลยยังไม่เห็นผลกระทบเท่าไหร่อะค่ะ อ่าวไทยกับทะเลอันดามันเนี่ยเราได้รับผลกระทบชัวร์ๆเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยเราพบว่าถ้าเมื่อเปรียบเทียบระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันแล้วเนี่ยอันดามันเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากกว่าอ่าวไทยถ้าอุณหภูมิน้ำเนี่ยมันสูงขึ้นสาเหตุก็เนื่องมาจากว่าที่อันดามันจะเห็นว่าน้ำทะเลมันใสมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีความร้อนหรือมีแสงแดดส่องไปเนี่ยมันเลยจะแรงกว่าในฝั่งของอ่าวไทยซึ่งอ่าวไทยเนี่ยจะมีน้ำที่ขุ่นเพราะฉะนั้นโอกาสของแสงหรือความร้อนที่จะลงไปเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าที่อันดามัน ช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยมีปรากฏการณ์ปะการังเนี่ยฟอกขาวเนี่ยในบ้านเราเนี่ยเกิดขึ้นมากพอสมควรแล้วอย่างช่วง4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพบว่าบางแห่งของปะการังในบ้านเราเนี่ยไม่ใช่แค่ฟอกขาวอย่างเดียวแต่ผลสุดท้ายเขาตายไปในที่สุดนะคะณปัจจุบันพูดถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในบ้านเราเนี่ย มีเหลืออยู่แค่ประมาณ 20 หรือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของปะการังในบ้านเราที่ เราถือว่าเป็นปะการังที่อยู่สมบูรณ์นะคะ ส่วนอื่นเนี่ยน่าเสียดายที่ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่ปานกลางหรือว่าเสียหายเพราะฉะนั้นแน่นอนปะการังบ้านเราเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของความร้อนมาโดยตลอดทำไมเราถึงเป็นห่วงปะการังเพราะว่าปะการังเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านให้กับสิ่งมีชีวิตนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาต่างๆแล้วก็แน่นอนอาหารทะเลที่เรารับประทานก็มาจากระบบนิเวศปะการังด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีบ้านไม่มีปะการังผลสุดท้ายเราเองก็จะได้รับผลกระทบเราเองก็จะไม่มีอาหารทะเลรับประทานเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไปที่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้เนี่ย นะคะอุณหภูมิเนี่ยของบรรยากาศเนี่ยนะคะมันสูงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย5 องศาแล้วนะคะที่เราเป็นห่วงเนี่ยแค่1หรือ2องศาเนี่ยแต่จริงๆที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้สูงขึ้นกว่าเดิม5องศานั่นแสดงว่าเขาเกิดผลกระทบอย่างรุนแรงมากๆอย่างที่ตัวเปิ้ลเองนะคะหรือทีมได้มีโอกาสไปที่ขั้วโลกเหนือเราจะพบว่าตอนนี้ แทบจะไม่เห็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะซึ่งโดยปกติช่วงฤดูร้อนควรที่จะมีน้ำแข็งมาบ้างแต่ณปัจจุบันแทบจะไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลกระทบต่อพวกหมีขาวพวกแมวน้ำที่อยู่บนขั้วโลกเหนือส่วนขั้วโลกใต้ที่เราเห็นเราก็ เห็นเหมือนกันนะคะน้ำแข็งก็เหลือน้อยมากเพราะฉะนั้นแน่นอนมันก็จะมีผลกระทบต่อสัตว์ที่อยู่บริเวณนั้นก็อย่างเช่นเพนกวินเป็นต้นนะคะ เมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็มีการส่งนักวิจัยไทยนะคะไปที่ขั้วโลกเหนือซึ่งขณะนี้ทั้งสองท่านก็ยังอยู่ที่ขั้วโลกเหนือนะคะไปสำรวจในเรื่องของผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่มีต่อระบบนิเวศทางทะเลกับประเทศจีนนะคะแล้วก็เพิ่งได้ข่าวเขาก็บอกว่าณขณะนี้เนี่ยนะคะเวลาตอนที่เขาล่องเรือไปเนี่ยเขาแทบที่จะไม่เห็นน้ำแข็งเลยนะคะหรือว่าล่าสุดเมื่อ2วันที่ผ่านมาเขาเห็นหมีขาวนะคะแต่หมีขาวเนี่ยก็อยู่ตามเกาะไม่ได้อยู่บนแผ่นน้ำแข็งอันนี้แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยมันมีผลกระทบไม่ใช่แค่ทำให้น้ำแข็งละลายแต่มีผลกระทบทำให้พฤติกรรมนะคะการดำรงชีวิตของสัตว์ต่างๆเปลี่ยนไปด้วยนะคะ เราจะหยุดโลกร้อนได้หรือเปล่า น่าเสียดายนะคะเราไม่สามารถที่จะหยุดได้แล้วนะเพราะว่าจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้มันควรที่จะเกิดขึ้นอีก100 ปีข้างหน้าแต่เป็นเพราะกิจกรรมของมนุษย์ทำให้มันเกิดขึ้นเร็วกว่าเดิมนะคะแต่เราสามารถชะลอมันได้ชะลอให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันช้าลงได้นะคะ การที่เราจะชะลอได้อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้เกิดโลกร้อนถ้าเราสามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่ว่าจะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก๊าซมีเทนต่างๆอันนี้แน่นอนก็สามารถที่จะช่วยหรือชะลอให้โลกของเราเนี่ยมันร้อนช้าลงนะคะ